จันทกินรีชาดก ว่าด้วยความผูกพันจงรักภักดี ครั้งเมื่อพระพุทธศาสดาเสด็จสู่แคว้นสักกะแห่งศากยวงศ์พร้อมพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องซ้ายและขวาและสังฆสาวกทั้งมวล พุทธกาลครั้งนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จไปยังกรุงกบิลพัสดุ์นครหลวงของแคว้นสักกะเพื่อแสดงธรรมโปรดพระเจ้าสุทโธทนะราชบิดา เมื่อพระองค์เสด็จมาถึงพระเจ้าสุทโธทนะและพระประยุรญาติทูลนิมนต์ให้เสด็จเข้าประทับยังพระราชนิเวศตามประเพณี
ศากยวงศ์ของเราเตรียมพระพุทธอาฏไว้เป็นอันดีแล้วยังพระราชฐานชั้นในพระพุทธเจ้าข้า
ขออาราธนาพระพุทธองค์เสด็จโปรดยังเขตระโหฐานชั้นในด้วยเถิดพระเจ้าข้า
การทูลนิมนต์ให้เสด็จโปรดราชนิกูลเขตระโหฐานชั้นในครั้งนั้นเพราะพระประยุรญาติต้องการดับทุกโศกแห่งพระนางยโสธราพิมพาผู้เคยเป็นมเหสีในพระสิทธัตถะนั่นเอง
อัญยโสธราพิมพานั้นมีจิตใจภักดีมั่นคงเหลือเกินขณะที่พระศาสดาเจ้าออกผนวดนั้นพระนางก็มิได้มีความสุขสำราญได้สักวันเดียว เธอเก็บพระองค์เงียบอยู่แต่ในพระราชฐานที่ประทับทุกทิวาราตรีก็ไม่มีเพลงพิณขับกล่อมดังที่เคยเป็นแม้ความงดงามและจริยวัตรจะเป็นที่เลื่องลือมานานปีแต่พระนางก็หาได้ใยดีไม่และไม่เคยแม้สักครั้งที่พระองค์จะยินดีต่อเจ้าชายเมืองใด
ทำไมพระนางยโสธราพิมพาช่างไม่สนใจใยดีเราแม้สักนิดอะ
เฮ้ยเราก็ดูสง่างามภูมิฐานะขนาดนี้พระนางก็ยังไม่เหลียวแล
พระนางซื่อสัตย์และมั่นคงน่ายกย่องยิ่งนัก เราคงหมดหวังแล้วล่ะสิเนี่ย เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จถึงพระตำหนักชั้นในพระนางยโสธราพิมพาก็ทรุดองค์ลงกราบแทบพระบาทกันแสงร่ำไห้ต่อหน้าพระพักตร์ตามวิสัยสตรี
หม่อมฉันดีพระทัย ที่พระองค์เสด็จมาเพคะ
เพื่อบรรเทาความเสียใจสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถึงความดีของพระนางขึ้นเป็นข้อสังเกตแล้วตรัสถึงอดีตชาติหนึ่งที่เคยใช้ชีวิตคู่กันยังภูเขาคันธมาศซึ่งพระนางพิมพาขณะนั้นก็จงรักภักดีต่อพระองค์มิได้ด้อยกว่าการเวลานี้เลย หลายภพหลายชาติผ่านมาเธอเคยร่วมทุกข์สุขแม้กระทั่งเสียสละชีวิตให้กันก็เคยมาสิ้นแล้ว ตรัสดังนั้นพระเจ้าสุทโธทนะพระประยุรญาติฝ่ายศากยวงศ์และพระนางยโสธราพิมพาจึงใคร่ทราบเรื่องราวในอดีตนั้นยิ่งนัก
ขออาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมนี้เพื่อประโยชน์แห่งปัญญาของปวงข้าด้วยเถิด
ชาดกนั้นเป็นเช่นไรเพคะ
สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงระลึกชาติด้วยปุพเพนิวาสานุสติญาณตรัสจันทกินรีชาดกขึ้น ไกลจากคงคามหานทีไปทางเหนือยังมีป่าใหญ่ไพรกว้างอันอุดมสมบูรณ์อยู่นอกพระนครไปจรดภูผาสูง เจ้าเมืองผู้ครองนครยังหนุ่มฉกรรจ์และโปรดปรานการล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจฆ่าสัตว์ได้ก็ทำอาหารกินในป่า
วันนี้อากาศสดชื่น ท้องฟ้าสดใส ล่านกมาย่างดีกว่า <laughs> มีความสุขจริงๆ
ครั้งหนึ่งเจ้าเมืองผู้โหดร้ายออกล่าสัตว์ไปยังป่าเชิงเขาคันธมาศที่นี่มีสัตว์ป่าชุกชุมเพราะชาวป่าที่อยู่บนภูเขาไม่นิยมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการมาของนักฆ่าผู้นี้จึงเป็นเรื่องเลวร้ายอันปรากฏขึ้นที่นี่
อร่อยจริงๆ ตัวก็ใหญ่ เนื้อก็หวาน
บนภูเขาสูงที่ชื่อว่าคันธมาศนั้นอบอวลด้วยกลิ่นสมุนไพรหอมเป็นที่อยู่ของคนภูเขาซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเผ่าพันธุ์กินรีทุกครอบครัวอยู่กินกันอย่างมีความสุขในฤดูฝนจะพากันเก็บตัวอยู่บนนั้นจนเข้าสู่ฤดูหนาวถึงจะพากันทยอยลงมาหาอาหารยังผืนป่าเบื้องล่าง กินรีเผ่านี้ยังมีสามีภรรยาคู่หนึ่งวิวาอยู่กินกันมาไม่นานนัก ฤดูหนาวครั้งนี้ทั้งสองเพิ่งลงมาพักผ่อนหย่อนใจด้วยกันเป็นครั้งแรกต่างคลอเคลียเจรจาภาษารักไพเราะป่านนกป่าขับเพลงแห่งพงไพร
แม่คุณของพี่ขอพี่สัมผัสแก้มหอมๆอีกหน่อยนะจ๊ะพี่อยากรู้ว่าดอกไม้ช่อเนี่ยยังจะสู้กลิ่นแก้มน้องได้ไหม
อุ๊ยไม่ได้หรอกพี่น่ะต้องไปหาดอกไม้มาให้เยอะกว่านี้ก่อนจ้าน้องถึงจะยอม พี่จ๊ะสวมพวงมาลัยนี้สิน้องทำให้พี่ถือว่าเป็นพวงมาลัยสัญญาระหว่างเราว่าเราจะมีความสุขด้วยกันอย่างนี้ตลอดไปทุกฤดูเราจะดูแลกันและกันอย่างนี้นะจ๊ะ
ได้สิจ๊ะพี่สัญญาต่อเจ้าป่าเจ้าเขาเทพพยดาผู้รักษาป่าไว้แล้วจ้ะว่าจะเป็นกินนอนกินนารีที่คู่กันไปจนตายจาก
พี่อย่าพูดเป็นลางอย่างนี้สิจ๊ะ ที่นี่ร่มรื่นดีจังเลยนะพี่นกร้องขับขานฟังแล้วมีความสุขพี่ว่าไหมจ๊ะ
ที่ไหนพี่มีน้องอยู่ด้วยพี่ก็มีความสุขทั้งนั้นแหละจ้า
สาวหนุ่มยามหัวใจเบิกบานด้วยความรักป่าเขาลำเนาไพรก็กลายเป็นสวรรค์ทั้งสองขับเพลงแห่งความสุขมาประสานกันเสียงระงมไพรสาวขับร้องหนุ่มตีกลองเคาะไม้เป็นดนตรีโดยไม่มีใครสัมผัสกับภัยร้ายที่ผ่านมาพบเข้าเลยสักน้อย มหาภัยผู้นี้ก็คือเจ้าเมืองนักล่าสัตว์ที่เคราะห์กรรมชักนำมานี่เอง
โอ้โห นางฟ้านางสวรรค์ตกมาอยู่ในป่าหรืออย่างไรช่างสวยงามจับใจข้ายิ่งนักเฮ้ยนางมีเจ้าของแล้วหรือเนี่ยขวางหูขวางตาข้าซะเหลือเกินอย่างนี้ต้องกำจัดทิ้งนางงามคนนี้จะได้เป็นของข้า <laughs>
จากความคิดแวบเดียวเจ้าเมืองก็ทำลายชีวิตชายหนุ่มลงเพียงเพื่อจะแย่งภรรยาเขา
ใครทำร้ายพี่
เจ้าหนีไปเร็วๆเข้า
ไม่ข้าไม่ไปข้าจะอยู่กับพี่
ความสุขทั้งหมดพลันสลายลงหนุ่มชาวภูเขาล้มลงนอนในอ้อมกอดสาวคนรักตัวสั่นระริกอย่างเจ็บปวด
พี่ต้องไม่เป็นไรนะ แล้วน้องจะช่วยพี่ยังไงดี
นางงามกรีดร้องปานถูกกรีดดวงใจในบัดนั้น
มันผู้ใด ฉันใจร้ายนะ ข้าและสามีไม่เคยทำชั่วฉันเลยต้องรับกรรมเช่นนี้
เจ้าจะคร่ำครวญไปใยเล่าน้องคนสวย
เจ้าคนใจชั่ว เราไปทำอะไรให้เจ้า ทำไมต้องเอาชีวิตกันด้วย
ตัดใจเถอะคนงามเอ๋ยทิ้งเจ้านั่นเสียแล้วไปเป็นท่านผู้หญิงของข้าซะเถอะข้าจะดูแลเจ้าอย่างดี
ไปตามทางของเจ้าไป คนใจบาปหยาบช้า สิ้นชายผู้นี้ไป เราก็ไม่ปรารถนาสิ่งใดอีกแล้ว
เจ้าไม่สนใจแน่นะทั้งเสื้อผ้าแพรพันอย่างดีเลิศเพชรนินจินดาข้าทาสบริวารอีกมากมายในเวียงวังของข้าน่ะฮะ
ไปเสียเถิดคนชั่ว ปล่อยเราไว้ในป่านี้เถอะ นอกจากเขาแล้ว เราไม่ขอแลกด้วยสิ่งใดอีกเลย
เล่นตัวจริงๆเช่นนั้นก็ตามใจเจ้าจะอยู่เป็นเมียลิงข้างกลางป่าต่อไปก็ตามใจนางในรั้วในวังสวยกว่าเจ้ามีตั้งเยอะตั้งแยะข้าไม่ง้อก็ได้
เจ้าเมืองผู้หยาบช้าหันหลังกลับไปทิ้งให้สาวชาวเผ่ากินรีโศกเศร้าคร่ำครวญและรำพันถึงชายผู้เป็นที่รักจนน้ำตาเหือดแห้งอยู่อย่างนั้น
ดอกไม้ถึงป่า น้ำตกลำธารใส ดูไร้ค่าไปสิ้นแล้ว เสียงนกขับร้องกับเรไรที่เคยกล่อมเราสอง บัดนี้ มิได้ไพเราะน่าฟังอีกแล้วเช่นกัน เทวดาอารักษ์เจ้าขา ข้าน้อยขอวิงวอน ขอเทพผู้ทรงฤทธิ์นำชีวิตคนรักแห่งข้ากลับมาด้วยเถิด เราไม่ควรต้องมาจากกันในวัยหนุ่มสาวเช่นนี้
ทุกเวทนานั้นสะท้อนสถานไปทุกอนูของพงไพรและความรักบริสุทธิ์นี้ก็เป็นที่เห็นใจยิ่งของเทพเจ้าองค์หนึ่ง อมรินทรเทพหรือพระอินทร์ได้รับรู้ความทรมานแห่งดวงใจนั้นจึงนิรมิตกายปรากฏเป็นเทพพิทักษ์ป่าขึ้นเบื้องหน้า
ในที่สุดคำภาวนาของข้าน้อยก็ได้รับเมตตา ท่านเจ้าขา ช่วยสัตว์ผู้ยากให้พ้นทุกข์ด้วย
องค์อินทร์ให้สาวงามตั้งจิตเป็นกุศล อธิษฐานขอทำความดีไปตลอดชีวิตแล้วทรงรินน้ำอมฤตหลั่งลงประพรมร่างของกินนอนหนุ่มด้วยอานุภาพแห่งเทพก็บังเกิดรุ้งรัศมีเรืองรองขึ้นอย่างสวยงามครอบคลุมร่างไร้ชีวิตนั้น และเมื่ออมรินทร์เทพโอมอ่านพระเวทอีกครั้งร่างอันแน่นิ่งแข็งเป็นศพของหนุ่มเคราะห์ร้ายก็นุ่มนิ่มมีสีสันแห่งชีวิตขึ้นทันที
เราคืนชีวิตให้แล้วจงมีความสุขสวัสดีและอย่าได้ประมาทใช้สติพิจารณาทุกสิ่งให้ดีเถิด
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยบาดแผลจากการโดนยิงหายไปแล้ว โอ้ข้าเหมือนเกิดใหม่
มหัศจรรย์เทวะท่านให้ชีวิตที่รักข้าขึ้นมาแล้ว
นี่เพราะอานุภาพแห่งรักและภักดีของผู้เป็นคู่บุพเพสันนิวาสกัน เราจึงใช้น้ำทิพย์ของสวรรค์ช่วยเหลือให้ ขอให้ท่านทั้งสองครองรักกันจนหมดอายุขัยในชาติภพนี้เถิด จงกลับไปอยู่บนภูเขาคันธมาศที่อยู่ของเจ้าแล้วอย่าได้ลงมาข้างล่างนี้อีกเลยความอุดมสมบูรณ์ข้างล่างนี้มีผู้คนใจบาปยื้อแย่งแข่งกันมากมายนัก
การละครั้งนั้นจึงเป็นครั้งเดียวที่สองสามีภรรยาลงจากภูเขามหาพืชพันธุ์สมุนไพรยังแผ่นดินเบื้องล่างเพราะชีวิตที่เหลืออยู่ต่อไปของคู่รักนี้คือความสุขที่รออยู่บนภูเขาสูงที่ได้จากมานั่นเอง
พักก่อนไหมจ๊ะเจ้าคงจะเหนื่อยแล้ว
ไม่หรอกจ้าเรารีบกลับดีกว่าพี่คงเหนื่อยมากละเดี๋ยวน้องนวดให้นะจ๊ะ
ทั้งสองครองชีวิตอยู่คู่ในศีลธรรมจนหมดอายุขัยจากชาติภพนั้นไปในเวลาใกล้เคียงกัน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสชาดกจันทกินรีจบลงแล้วทรงแสดงอริยสัจสี่พระนางยโสธราพิมพาเข้าถึงในพระธรรมนั้นโดยท่องแท้ได้สำเร็จโสดาบัน ในสมัยพุทธกาลนี้เจ้าเมืองผู้โหดร้ายกำเนิดเป็นพระเทวทัตพระอินทร์จอมเทพกำเนิดเป็นพระอนุรุต นางกินรีชาวป่ากำเนิดเป็นพระนางยโสธราพิมพากินนอนหนุ่มเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า